สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ลุงผลจะพามาดูวิธีการปลูกผัก ใส่กล่องโฟมนะครับ ปลูกแตงกวาโดยไม่ต้องใช้ดินนะครับ ใช้แต่น้ำนะครับผม ปลูกลงบนกล่องโฟมที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับ เตรียมเอาไว้แล้ว3กล่องนะครับ เตรียมโฟมไว้3กล่อง ส่วนสำคัญก็คือปุ๋ย AB ครับนี่ครับจะมีขายตามท้องตลาดนะครับ ตัวนี้เราจะเติมลงไปในน้ำ แล้วเราก็จะปลูกนะครับ ครับเดี๋ยวลุงพลจะพาดูวิธี การทำการเตรียมเอาไว้นะครับ ตอนนี้ นะครับ ทำร้านนะครับทำร้านให้เขาก่อนนะครับ นี่เป็น ทำร้านขึ้นมานะครับ มันจะมี ตาข่ายนะครับ ทำร้านเป็นร้านเหล็กหรือร้าน ไม้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่เรามีความสามารถนี่ครับ จะมีตาข่ายสำหรับขึงให้แตงกวาขึ้นนะครับ เวลาหลังจากที่เราปลูกแล้ว เวลาที่แตงกวา ต่อยอดจะขึ้นไปตามตาข่ายนี้นะครับ จนกว่าจะได้ผลนะครับ เราก็จะทำร้านให้เขาแบบนี้นะครับ ครับผมอันนี้เป็นการเตรียมนะครับ ตอนนี้ลุงพลก็เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ นี่ครับกล่องโฟม3กล่องนี้เราเติมน้ำลงไปให้เต็มครับ เติมน้ำลงไปให้เต็ม ครับทีนี้หลังจากเติมน้ำเต็มแล้วเรา ก็ปิดฝา นะครับ ปิดฝาที่เราเตรียมไว้ก็จะมีเจาะรูที่ฝาไว้3รูนะครับ กล่องละ2กล่องละ2รูนะครับ ทั้ง3กล่อง สำหรับที่เราจะเอา ตัวที่ ไปปิด มันจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกเล็กเล็กๆเป็นทรงกลมปิดลงไป แล้วก็จะมี เรา ตัดแยกช่องเอาไว้ให้สำหรับเอาต้นพันธุ์ของแตงกวาลงไปในนั้นนะครับ ครับนี่ครับกล่องโฟมเติมน้ำให้เต็มครับ เติมน้ำให้เต็มทั้ง3กล่องแล้วก็ปิดฝานะครับผม ปิดฝานี่ครับเห็นไหมครับช่อง2ช่องแต่ละฝานี่ครับนี่คือตรงที่เราจะเอา ต้นพันธุ์ของแตงกวาปลูกลงไปนะครับ ตอนนี้กำลังเพาะอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังเพาะพันธุ์อยู่ครับครับปิดฝาลงไปให้สนิทนะครับ หลังจากที่เราเติม น้ำยา ปุ๋ย AB นะครับ ที่ผมเอาให้ชมตั้งแต่ตอนแรก แล้วนะครับ เติมลงไปในน้ำแล้ว อันนี้ครับคือต้นพันธุ์ของเราที่เพาะเอาไว้ครับ ที่ เพาะเอาไว้มันจะเป็นถาด ที่เป็นแผ่นโฟม นะครับ ฟองน้ำนะครับเป็นแผ่นฟองน้ำ ตอนนี้ยังไม่แตกยอดนะครับเราจะเอาไว้ก่อนยังไม่ เพาะยังไม่ปลูกตอนนี้นะครับ อันนี้นำมาให้ดูเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับหลังจากทำเสร็จดีแล้วลุงผลจะนำมาให้ชมอีกรอบหนึ่งครับผม ตอนนี้ขั้นตอนการเตรียมแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวรอให้ ต้นกล้าแตกยอดก่อนนะครับ อันนี้เป็นผลงานการปลูกผักในกระถางของลุงผลเมื่อคราวที่แล้ว EP ที่แล้วลุงผลนำเสนอตอนนั้นยังไม่ได้งามขนาดนี้นะครับ ตอนนี้กะหล่ำปลีที่ปลูกเอาไว้ เริ่มจะห่อแล้วครับ ผ่านมา1 เดือนครึ่ง ครับก็จะ กำลังเริ่มห่อแล้วครับพอดีได้อากาศเย็นอากาศหนาวเริ่มหนาวด้วยนะครับ ก็เหมาะกับการเจริญเติบโตการที่จะกะหล่ำจะห่อนะครับ กำลังเริ่มห่อเขาแล้วครับนี่ครับ ผลงานที่ทำเอาไว้นะครับผมมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ครับข้างๆบ้านสวนหย่อมข้างบ้านแล้วก็มีปลูกผักผสมกันไปด้วยครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับว่างๆก็มานั่งเล่นครับมีพริกกะเหรี่ยงนะครับก็กำลังออกลูก ดกอยู่นะครับ ออกลูกเยอะอยู่ นะครับ ปลูก แจมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างในที่นี้นะครับเป็นไม้กระถางทั้งหมดเลยทั้งไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ พืชผักที่กินได้นะครับปลูกผสมกันเอาไว้ในสถานที่เดียวกันครับ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สามารถเป็นที่นั่งเล่น ดูเพลินๆหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆ ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ครับผม อยากให้ท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ไปทำกันดูนะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีที่ดินมากนะครับทำข้างๆบ้านก็ได้ครับ ข้างๆบ้านข้างๆรั้ว ทำได้หมดครับ แม้แต่ไม่ต้องใช้ดินเลยก็เหมือนกับที่ผมกำลังทำการปลูก แตงกวานะครับที่ผมจะปลูกลงในกล่องโฟมที่ใช้น้ำใช้ปุ๋ย AB นะครับ สำหรับปุ๋ย AB ที่ว่านี้ก็จะมีขายตามท้องตลาดตามร้านที่ขาย เกี่ยวกับสินค้าการเกษตรนะครับจะมีอยู่นะครับเราไปถามเขาจะมีให้เรารวมทั้งพวกตาข่ายรวมทั้งพวก กล่องโฟมที่เพาะพันธุ์ เอาไว้ก็มีขายครับผม ที่เป็น ฟองน้ำนะครับที่เขาจะเพาะเอาไว้นะเราสามารถซื้อได้นะครับ เราสามารถซื้อได้ ลงทุนนิดหน่อยครับผมทำร้านด้วยอะไรด้วยก็ แต่ว่าผลผลิตจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปหน้า ลุงผลจะนำมาให้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ชมภาพผลงานเก่าๆ ที่ทำเอาไว้นะครับอันนี้เป็นพืชผักที่อยู่ในกระถาง ครับ EP หน้าลุงผลจะพามาชมความงามของ แตงกวานะครับ ที่ปลูกเอาไว้ในกล่องโฟมที่ใช้น้ำนะครับ ไม่ได้ใช้ดินเลยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ